ผมได้มีโอกาสไปเข้าร่วมงานสัมมนาของ TrustFinance ชื่องานว่า TrustFinance Vision Bangkok 2025 เมื่อวันที่ 17 มกราที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งเขานำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจมากเลย เปิดงานมาคุณปีเตอร์บู CEO ของ TrustFinance พูดถึงเรื่องประวัติและวิสัยทัศน์ของ TrustFinance ซึ่งตอนนี้แพลตฟอร์มของเขากำลังจะเปลี่ยนแปลงวงการเทรดอย่างมาก ด้วยยอดผู้ใช้งานที่ทะลุ 1 ล้านผู้ใช้งานต่อเดือนแล้ว อีกทั้งยังมีฟีเจอร์ใหม่ที่ TrustFinance เปิดตัวและผมคิดว่าควรจับตามองอย่างยิ่ง ก็คือ License Verification ฟังก์ชันตรวจสอบความน่าเชื่อถือของโบรกเกอร์แบบ Real Time AI Review Management กรองรีวิวปลอมเพื่อข้อมูลที่แม่นยำ Smart Customer Matching System จับคู่โบรกเกอร์ที่เหมาะสมกับสไตล์การเทรด หลังจากนั้นก็มีเขาพูดถึงประเด็นเว็บ 3.0 และบล็อกเชนที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงระบบการเงิน TrustFinance ยังประกาศแผนจัดงานสำคัญ 3 งานในปี 2025 นี้ งานแรกคือ TrustFinance Business Bangkok 2025 เป็นงานรวมตัวของบริษัทโบรกเกอร์ผู้ให้บริการ KYC และระบบชำระเงิน งานที่ 2 TrustFinance Connect 2025 เวทีอภิปรายแนวโน้มการเงินและพฤติกรรมของลูกค้าเพื่อให้ Connect กันมากขึ้น และงานสำคัญที่ 3 คือ TrustFinance Expo 2025 งานแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีล้ำสมัยของ TrustFinance ผมคิดว่างานสัมมนาเหล่านี้เป็นโอกาสดีที่เพื่อนๆนักเทรดทุกคนจะได้เรียนรู้เทรนด์ใหม่ๆ และตามทันเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนแปลงวงการเทรด อย่าลืมเข้าไปรีวิวโบรกเกอร์ที่ทุกคนใช้บน TrustFinance นะครับ เพราะว่าประสบการณ์ของทุกคนมีค่ามากสำหรับชุมชนเทรดเดอร์ของเรา